น้องภพครับเดี๋ยวไปทำ challenge กันไปขุดหากล่องสุ่มริมทะเลกันดีกว่า
ไอ้คุณฮักกังสมเลยนะกัน
ไปขุดหากล่องสุ่มริมทะเลกันไป
ดีไหมอ่ะ
ตรงไหนไม่รู้
เอ้ย
โอ
ฮะ
้
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไอตูบมันเฝ้าอะไรไว้หรือเปล่า
มันมีอะไรโดโด ไอ้ตูบนั่นแหละมันเอาอะไรมาขุดไว้หรือเปล่าแต่เราต้องใส่รองเท้าแล้วมั้ง
ใช่ไงหนูต้อง ใส่อะไรไว้หน่อยนะจะใส่รองเท้า
เออต้องใส่รองเท้าแล้ว
ค่อยๆครับ
ต้องใส่รองเท้าแล้วถ้าเป็นข้างบนนั้นน่ะเนาะ ข้างบนนั้นน่ะไอ้ตูบมันนอนเฝ้าอยู่อ่ะมันคงเอากระดูกอะ <laughs> มาฝังไว้หรือเปล่า หรือว่าเป็นสมบัติอะไรสักอย่างแน่ๆเลยดูสิ เฮ้ยแถวนี้เลยเฮ้ยนี่มันมีอะไรแปลกๆปูดๆแบบนี้ด้วยนะน้องภพเนี่ยอุ้ยนั่นน่ะ เออค่อยๆนะเพราะว่าเจ้าตูบมันเฝ้าอยู่ต้องเงียบๆด้วยเดี๋ยวเจ้าตูบมันตื่นอุ้ยกระดิกหูแล้วกระดิกหูแล้ว
ตื่นแล้วล่ะ
เจ้าตูบมันเฝ้าอยู่มันต้องเฝ้าสมบัติกล่องสุ่มแน่ๆเลยอะ แล้วถ้าเจ้าตูบตื่นขึ้นมาเดี๋ยวเราจะรีบขุดก่อนที่เจ้าตูบมันจะรู้ตัวเอ้ยมันรู้ตัวแล้วน่ะแต่มันโอเคมันยังไม่ว่าอะไร
แต่มันให้ไง
เออมันคงให้อะมันคงเฝ้าให้เราอะแน่เออน้องภพลองดูจิฮะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยมีอยู่ในนี้แล้วเหรอ ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ้าตูบมันนอนเฝ้าอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยดูที่เพื่อนๆโอ้
โอ้โอ้ โอ้ โอ้
เอ้ยมีกล่องสุ่มจริงๆด้วยเอ้ยอ
อย่ามีขี้แมวนะ
อย่ามีขี้แมว
ย่ามีขี้แมวนะ
อย่ามีขี้หมากัน
<laughs>
เอ้ยไม่มีมีแต่ขี้ตูบอ๋อไม่ใช่
โอ้ยค่อยๆจับ หุย
ว้าวได้แล้วโอ้สมบัติกล่องสุ่มซุกใต้ทราย
เอ๊ะ
เนี่ยเดี๋ยวมันใส่
หืม
มันได้ยินแล้วตูบได้ยิน
ในตูบได้ยินเอานอนต่อนอนต่อโอเค
นอนต่อโอเคนอนขอบใจขอบใจ
โอเคเรียบร้อยสามารถเอาไปได้กล่องสุ่มใต้ทราย
โอ้
ลาบูบูด้วยนะเพื่อนๆเห็นเปล่า
โอ้
มีกี่กล่องแล้วเนี่ย
ไม่รู้
แต่ดูแล้วมันมีนั่นๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยจากร่องรอยอะไม่ว่ามันมีเยอะนะ
มันพี่ก่อน
แน่นอนเลยน่าจะมีอีกไปเนี่ยแถวนี้แหละหาให้ครบลูก
เฮ้ย
ก่อนที่แบตจะหมดนั่นมีตรงนี้อีก ใช่ไหมใช่ไหม
ตรงนี้แม่มันปักอยู่นะ
เหรอนี่เปล่าอันนี้หรือเปล่า
เออมันปักอยู่นี่เหรอ
เออ
เฮ้ยนี่ก็ปัก
อันนี้ก่อนดีกว่าไหม
เนี่ยนี่ก็ปัก
อ๋อไม่มีเลย
โอ้นี่ก็มีดูสิลองดูสิมีกี่กล่องก็ไม่รู้ลองถามเจ้าตูบโต๊บมีกี่กล่อง
ไม่มี
ยื่นนิ้วให้ดู
กล่องมันบอกว่า2 กล่อง
2 กล่องเหรอ
1 กล่อง
1
0
โอ้ย
กล่อง 5 กล่อง
กล่อง
โอ้ยหนาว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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลึกเลยลึกเลยลึกเลย
1 กล่องเอง
อันนี้ลึกเลยโอ
หนาว เอ้อ
นอนแล้วนอนแล้วทีเนี้ย เจ้าตูบนอนแล้ว
โอ้ยป๊า ป๊า
กล่องสุ่มสมบัติ
มันเปิดแล้วมันก็น่าจะล่วงไปในทรายเลย
เหรอไม่เป็นไรดึงขึ้นมา
เหรอ
ป๊า
ดึงขึ้นมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ค่อยดึงก็ค่อยดึงมา
เออ
โอ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
้ ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นสมบัติใต้ทรายลูกมันก็คลุกทรายเป็นธรรมดาแหละ
นะ
โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้
นี่
แล้วมันใส่ไว้เลยเหรอ
<laughs> หน้าความเลยใส่ไว้ใส่ไว้
หนูก็กลัวมันร่วงอ่ะ
มากครับ
เออไม่เป็นไรหรอกลูกไม่เป็นไรก็มันเป็นสมบัติใต้ทรายมันก็ต้องเปื้อนทรายเป็นธรรมดานะลูก
ไม่เป็นไร
หันแล้วหันแล้ว
เนาะ
โอ้ยหันแล้ว
อ่านแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูซิดูซิมีอีกไหมมีอีกไหมอะไรนะอะไรนะ
ของแล้ว
ตรงนี้ด้วย
ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยอุ้ย โอ้มีเรดาร์ออกมาอย่างเงี้ยแสดงว่าใช่แน่ๆเลย
โอ้
เนี่ยมันจะเป็นเรดาร์แบบนี้แหละ เออเจ้าตูบปกติหางแล้ว
<laughs> ไอ้เจ้าตูบ
เฮ้ยลึกไหมอ่ะเนี่ยลึกไหม
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอ่ะ
เฮ้ย โอ้
มันเป็นเหมือนเดิมเลยอะ
มันจะเละ
จับดีๆที่ลูกจับดีๆ
ค่อยๆจับว้าวออกมาแล้วอู้ กล่องสุ่มลาบูบูใต้กองใต้ทรายมันเละเหรอ ไม่เละเท่าไหร่หรอก
ตูบบอกอะไรกันน่ะ
มันก็เปื้อนนิดหน่อยแหละเดี๋ยวล้างก็ออกแล้วเนี่ย
เนี่ยมันคืออันเนี้ยตูบมันคืออันเนี้ย
โอ้ตุบ
เจ้าขุดไว้เหรอ
นั่นแหละมันขุดฝังไว้แน่ๆเลย
เหรอแกขุดไว้เหรอ
<laughs> กล่องสุ่มลาบูบูใต้ทราย
แม่หนูว่าไอ้ตัวมันน่าจะ
โอ้ นู่นนู่นข้าง มีกี่ท่านนั่น
มีอีกเหรอ
ข้างหลัง
โน่น
อุ้ยอุ้ย
มันกระดิกหางพอดีเลย
หยิบ
มันกระดิกหาง
ไหนอะ
นั่นน่ะเห็นมันนี่แม่เห็นตรงนี้นี่น้องภพนี่มันปุ๊ดปิดปุ๊ดปิดแบบนี้นี่ใช่เลย มันแหลมขึ้นมาแบบนี้น่าจะใช่ ระวังเจ้าตุบโตดใส่นะ
<laughs> นอนเฝ้าทั้งคืนเลย
<laughs> นอนเฝ้า หุยเจอแล้วเพื่อนๆ
เจอไหม
เจอแล้วค่อยๆค่อยๆค่อยๆแซะกล่องมันจะได้ไม่เละเนาะ โอ้ กล่องสุ่มลาบูบูอยู่ใต้กองทรายนะเพื่อนๆ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว ไกลแล้วไกลแล้ว โอ้ได้แล้วเพื่อนๆได้แล้วเพื่อนๆอุ้ยอุ้ย
เราขอให้คุณล่ะ
ว้าวนี่กล่องที่เท่าไหร่เนี่ย
กล่องที่สี
กล่อง่ที่4แล้วเหรอ
เปิดเลยไหม
นี่มันอยู่รอบๆเจ้าตูบเลยนะเนี่ย เปิดเลยว้าวอันนี้ก็เป็นบูบูโอคิโอตัวแลด้วย โอ้ ลาบูบูมีอีกเหรอ
อีก
มีอะไรพุดพุดสปุดฮะฮะเอ้ยจริงเหรอ
ไม่มีช่างมันช่างมัน
จริงเหรอ มีไหมมีไหม
มาปลามันหมดแล้ว
โอ้ เฮ้ยดูดิดูดิ
ไหนไหนโอ้ยนั่นเอาโหเขี้ยวปลาฉลาม
น้องภพเดี๋ยว อ๋อ
ตั้งเรดาร์แบบนี้เลยเพื่อนๆเอาละ
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นตัวปลาฉลาม
ต้องมีอีกกล่องนึงแน่ๆนี่เจอเลยว้าวโหมาซุกอะไรอยู่ใต้ทรายเนี่ย
ปลาแก่เลย
ลองดูดิ
แกะเลยดูสิว้าล่วงลงมาแล้วเป็นลาบูบูคุณยาย ไปล้างน้ำเดี๋ยวมันก็หายเปื้อนแล้วเนาะมีอีกไหม
นี่ก็
น่าจะหมดแล้วมั้งเพราะว่าปลามันเฮ้ย
หมดแล้วมั้ง เพราะว่าเจ้าตู่บอกว่าเจ้าตู่เอามาซ่อนแค่ตรงนี้ครับ
เออ
น่ะนะหมดแล้ว มันบอกว่าหมดแล้ว โอเค
ไม่เหรอ
หมดไปเล่นน้ำกันต่อ หมดแล้วไปเล่นน้ำกันต่อดีกว่า
มันหนูเอาไอ้พวกตัวอย่างเงี้ยหนูจะเอาไปล้างได้ไหม
ฮะ
เอาไปล้างกันนะอุ้ยล้างน้ำทะเลเดี๋ยวล้างน้ำเปล่าดีกว่า
ไปล้างน้ำเปล่าเดี๋ยวมันจับสนิมเลยละ
เดี๋ยวไปล้างน้ำเปล่าใช่ไปเลย
เดี๋ยวป้าไปเก็บ
ลงไปก็เลยอยากลงไปเล่นนะ
อยากไปเล่นเหรอมันก็ถึงเอวเลยนะน่ะ
โดนเต็มๆเลยเมื่อกี้
เต็ม
เอาใหม่นะ
เอาใหม่นะเขาเพื่อนเพื่อน ว้าโอ้โหโอ้โห หอยหอย <laughs> เปลือกหอยเปลือกหอยมันจะเจ็บๆนิดนึง อ้าว <laughs> เอาอะไรมาใส่เท้าแมม
จะเป็น
เอาอะไรมาใส่เท้าแมม แล้ว เต็มคาราเบล
เอ้ยขึ้นมาสูงๆหน่อยได้มันพัดเนี่ย มันไม่พัดก้อนไปเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวก็พัดนะเดี๋ยวมันจะพัดน้องภพลงไปเลยนะ
บวบแล้วบวบไปเลยนะ บวบแล้ว
ทำไมลูกหนูจะโยนไปคนละทิศละทางเหรอ
ใช่ดูนะ
อ่ะลองดู
เอาดูทำไม
แล้วมันก็จะเหวี่ยงแบบ360 องศาใช่ไหม
นี่นะ อย่างนี้นะ
เออ ดาวกระจายครับ เออ อุ๊ยมันยวบลงไปเลยครับน้องภพ มันยวบลงไปแล้ว
นอนอยู่ตรงนี้นานๆมันจะเป็นได้นะ
เออ งอกขึ้นมาเยอะเพื่อน
น้ำฝัง
น้องภพน้องภพบอดน้องภพลอยไปกลางทะเลแล้วว่าป๊าป๊าเอาไม่ถึงแล้วทำไงดี ภพจะเอาอะไรไปอีกไม่เอาไม่เอารองเท้าลงไปอีกนะไม่เอานะเดี๋ยวมันจะไปอีกโอ้นู่นเอาโอ้ โหบอดน้องภพไปกลางทะเลเลยอะป๊าป๊าเกือบจะเอาไม่ถึงเลยโอ้นู่นพี่ตะเจ้าไปลอยตัวแล้วดูเออโห
อยากกินบ้างอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้ป๊าป๊าพาลงไปแล้วอะ
มันเจ๊อะ
อ้าว ป๊าพาลงไปหนูก็ไม่เอาเอาขึ้นไปไว้บนฝั่งหนึ่ง มาเดี๋ยวแม่เก็บรองเท้าให้ไม่ต้องเอาลงไป
แล้วมัน
เดี๋ยวป๊าป๊าเขามารับจะหนูก็ไม่ใช่เหมือนเมื่อกี้กันนะ หนูเอาเดินลงไปมันจะได้เหรอ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าเดินมารับอ่ะ
ลึกไหมอ่ะ
ค่อยๆเดินไปเดี๋ยวป๊าป๊าเดินมารับอ่ะ เนี่ยมันก็จะเจ็บหน่อยแหละ จริงเหรอเจอแมงกะพรุนเหรอ มีพิษเปล่า เจอแมงกะพรุนเหรอ มันเป็นไงลูก
ไม่เอานะเดี๋ยวมันกัด
มันลื่นๆเหรอ
มันลื่น
ฮะ อ๋อไปแตะมันเหรอไปแตะแมงกะพรุน
มันโดนตัวหนู
โอ้เราก็เลยวิ่งหนีเลย
แสบนิดนึงแต่ไม่เป็น
แสบด้วย เหรอมันมีพิษไหม
มี
แมงกะพรุนนะแค่แตะมันก็โดนเหรอ แค่แตะมันก็เจ็บเหรอ
อันนี้มันกระพุนด้วยเหรอ
เหรอ แมงกะพรุนนะ เออมันมีแมงกะพรุนไหมอ่ะ
หนูกลัวมันป้าโดนแมงกะพรุนนะ
มีค่ะเมื่อกี้หนูเห็น
โอ้ยมันจริงๆมันไม่มาตรงนี้นะมันจะอยู่ลึกๆหน่อยนะแมงกะพรุน
จริงๆค่ะเมื่อกี้หนูเห็นเลยเป็นตัวมันเลย
เหรอ
ตัวแมงกะพรุน
พรุนไฟเหรอ
สีขาว
มันกำลังแบบมีชีวิตว่ายน้ำเนี่ยนะ
ว่ายน้ำ
เหรอ
ป้าหนูกลัวป้าโดนแมงกะพรุน
กลัวป๊าป๊าโดนแมงกะพรุนไม่โดนล็อก พี่พลน่ะพี่พลน่ะ
ป้า
ไม่โดนล็อกไม่โดนล็อก
ไม่ป๊าต้องโดน
อ้าวให้ป๊าป๊าโดนหรือไม่ให้โดน
ไม่ให้โดนแต่ป๊าต้องโดนอยู่แล้วอะเพราะมันจะกัดอะ
อ๋อ แต่ปรับต้องโดนอยู่แล้วไม่ให้โดนนะแต่ปรับต้องโดนอยู่แล้วนะแมงกะพรุนน่ะ ไม่โดนไม่ได้ใช่ไหม
มาแล้ว
เออเดี๋ยวปากก็มา แป๊บเดียวเออปลาลอยได้ปลาลอยได้ <laughs> พบปลาลอยได้ <laughs> ดูอย่างคอเดี๋ยวก่อน
ป้าหนูกลัวแบบโดนแมงกะพรุนนะมันนี่
เห็นบอร์ดไหม
อัวปรับโดนน้องเห็น อัวปรับโดนแมงกะพรุน <laughs> เร็วเร็วเดี๋ยวป๋าก็มาเดี๋ยวป๋ากำลังว่ายน้ำมาระยะทางมันไกลนิดนึง ระยะทางไกล
ไม่อยากให้แบบไปเล่นแล้วอ่ะ
ไม่อยากให้ป๋าไปเล่นแล้ว
อยากให้แบบไปเล่นทรายกับหนู
กลัวปรับโดนแมงกะพรุน คัน โดนแมงกะพรุนหรือเปล่าคันน่ะ
ก็เห็นไหมบอกแล้วหนูบอกไว้กลับมาตั้งนานแล้วนะไม่กลับอ่ะ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาแป๊บนึง
มันไม่กลับมันไม่คันอยู่แล้วถ้ามันไม่กลับมันคันอยู่แล้วป้า มาเล่นทรายกับหนูเนี่ย
เอาไป เอาบอร์ดเก็บโอเค
เอาบทละ
กินนะเพื่อนๆ
แต่มันน่าจะกำลังขึ้นใช่ไหม
โอ้ใช่เครื่องบินกำลังขึ้นไปแล้วจากสนามบินอู่ตะเภาเลยเพื่อนๆ ตรงนั้นเลยนะ สนามบินอู่ตะเภาไงน้องภพ ใช่ โอ้ไปเร็ว สวัสดีครับเครื่องบินนะน้องภพ